มันจะมาเข้าสู่ขบวนเรื่องของการประดับ หลายท่านจะเห็นไหมว่าทำไมประดับตรงนั้นแพรแถบตัวเหรียญที่ตรงหน้าอกเนี่ยทำไมเรียงกันยังไงทำไมเอาตัวไหนก่อนขึ้นหลังไม่ใช่ว่าใครอยากเอาไหลเรียงก่อนก็ไม่ก็ได้ไม่ใช่นะครับมีหลักในการพิจารณาอยู่มีการกำหนดโดยกฎหมายโดยระเบียบของการประดับก็เกิดลำดับเกียรติเครื่องราชาภรณ์ขึ้นมาก่อนหลัง บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมดาราอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าใกล้แนวรองดุมเนี่ยมากเท่าไหร่ลำดับเกียรติจะสูงกว่าถอยออกไปลำดับเกียรติก็จะเป็นรองหรือแผงเครื่องราชก็เดียวกันถ้าเข้าอยู่ข้างในเท่าไหร่เนี่ยใกล้แนวรองดุมเท่าไหร่ลำดับเกียรติจะสูงกว่าที่ถอยออกไปหลักการคิดก็คือเอาละลำดับหนึ่งเครื่องราชต้องมาก่อนถูกไหมครับประเภทเครื่องราชรองลงมาก็เป็นเหรียญกล้าหาญเหรียญเหรียญความชอบในราชการเป็นเหรียญเหรียญความชอบพระองค์และเหรียญที่ระลึกทั่วไปสุดท้ายเห็นไหมเหรียญที่ระลึกเนี่ยถ้าเป็นประเภทเหรียญที่ระลึกเอาปีที่สร้างเป็นตัวหลักดังนั้นปีที่สร้างหลังจะอยู่ท้ายสุดเสมอไม่เกี่ยวข้องกับองค์ของผู้ที่เป็นเหรียญเจ้าของเหรียญ